สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้นะครับเราเข้าสู่ในช่วงของ Infinite Trick by Infinite Math by พี่ปอเช่กันอีกแล้วนะครับ ทริคในวันนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหาจำนวนคำตอบของสมการเนาะจำนวนคำตอบของสมการนะครับ มันจะหาได้ก็ต่อเมื่อมี 2 สมการเนาะทีนี้นะครับเทคนิคที่เราจะพูดเนี่ยก็คือคำตอบเนี่ยมันจะสามารถตอบได้ในลักษณะทั้งหมด 3 ลักษณะนะครับ ลักษณะแรกก็คือการหาคำตอบได้แน่ๆ 1 ชุดคู่คำตอบครับ ซึ่งวิธีการสังเกตนะครับก็คือให้น้องๆเนี่ยดูว่า หน้า x กับหน้า y เนี่ยที่เป็นตัวเลขหรือเรียกว่าสัมประสิทธิ์เนี่ยมันเหมือนกันหรือแตกต่างกันบางอันหรือไม่ ถ้าหน้า x หน้า y นะครับมีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะแตกต่าง 1 ตัวหรือแตกต่าง 2 ตัวนะครับ น้องเนี่ยจะสามารถหาคำตอบได้แน่ๆครับ 1 ชุดคำตอบ ทีนี้ในลักษณะที่2นะครับถ้าเราเจอในลักษณะแบบนี้นะครับก็คือหน้า x หน้า y เนี่ยเป็นสัมประสิทธิ์ที่เท่ากัน รวมถึงเครื่องหมายด้วยนะครับ แต่ค่าคงที่ที่อยู่อีกด้านหนึ่งของสมการเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แสดงว่า 2 สมการนี้นะครับ มันจะไม่สามารถหาคำตอบได้ เหตุผลเพราะว่าสมการนี้นะครับ ถ้าน้องเอาไปวาดเป็นเส้นตรง มันจะเกิดการขนานขึ้นนั่นเอง และลักษณะที่3นะครับ ลักษณะที่3เนี่ยถ้าน้องๆเจอนะครับว่าหน้าตัวแปร x กับหน้าตัวแปร y เนี่ยหรือสัมประสิทธิ์หน้า x หน้า y เนี่ยเป็นจำนวนเท่าของกันและกัน หรือเหมือนกันนะครับ ลักษณะของคำตอบเนี่ยมันจะตอบได้หลายลักษณะ เหตุผลเพราะว่า ถ้ากราฟนะครับหรือสมการ x y เป็นสมการเดียวกัน แปลว่าเราสามารถแทน x แทน y เป็นอะไรก็ได้นั่นเองนะครับ ลักษณะนี้อย่าลืมเอาไปใช้ด้วยนะครับ